お手柔らかに。頼むよ。
มาถึงตอนที่ 1127 แล้วนะครับสำหรับวันพีซซีซั่นที่ 21 ภาคเอ็กเฮดแต่ตอนนี้ก็มีชื่อว่าลูฟี่ปะทะคิซารุการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่พลิกผันได้ตลอดเวลา ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกันนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมมาได้เลยครับ หลังจากที่ลูฟี่กลายร่างเป็นเกียร์5ร่างยักษ์แล้วก็จับตัวคิซารุเอาไว้นะครับคิซารุก็บอกว่าจะทำอะไรรุนแรงกับเขาเลย และเมื่อได้ที่เอาคืนนะครับลูฟี่ก็ใช้แขนที่จับคิซารุเวียงเวียงเวียงกลายเป็นกังหันยักษ์จากนั้นก็เหวี่ยงคิซารุออกไปไกลเลยทีเดียวส่วนพวกเวกาพังก็เตรียมที่จะหนีออกจากห้องควบคุมในขณะที่ลูฟี่ยังพออยู่คิซารุเอาไว้ได้นะครับชอปเปอร์เลยถามแอตลาสว่าเธอจะไปไหนแอตลาสก็บอกว่าเธอจะไปชิงอำนาจสั่งการพวกแปซิฟิต้าคืนมาที่ชั้นล่าง และถ้าไม่ทำแบบนั้นล่ะก็ ตอนปลด barrier ของฟอนเทียโดมออกพวกเขาได้โดนเลเซอร์เล่นงานแน่ ซึ่งเอเดสันก็เห็นด้วยนะครับ เพราะในสงครามครั้งนี้ใครก็ตามที่ควบคุมแปซิฟิต้าได้จะเป็นฝ่ายชนะ ส่วนตาลุงเวกาพังก็บอกว่าจะไปกับแอตลาสด้วยนะครับ แต่อุซบก็คัดค้านอย่างถึงที่สุด เพราะเป้าหมายหลักของพวกเขาคือปกป้องไม่ให้ตาลุงเวกาพังมีอันตราย จากนั้นตาลุงเวกาพังก็คุยสักกับแฟรงกี้ผ่านทางสื่อสาร ว่าวันนี้ดูเหมือนจะลงไปที่ชั้นล่างแล้ว ซึ่งแฟรงกี้ก็โล่งอกนะครับที่วันนี้ยังมีชีวิตอยู่ เพราะเขาเห็นว่าเธอนั้นโดนคิสรุซัดกระเด็นไปอัดเข้ากับ barrier เขาเต็มๆ แต่ถ้าก็มีเสียงตะโกนด่าแฟรงกี้ออกมาจากทางสื่อสารว่าทำไมคนตัวใหญ่อย่างเขาถึงปล่อยให้เธอถูกทำร้ายได้ ซึ่งแฟรงกี้ก็ได้ขอโทษและยอมรับผิดทุกอย่างนะครับ และบอกว่าเขาจะรีบไปช่วยเธอเดี๋ยวนี้ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ตึก A ชั้น 2 โดยซาจิก็คุยสายกับแฟรงกี้ว่าถ้าจะไปช่วยบอนนี่ยังไงเขาก็ต้องไปด้วย ส่วนจินเวก็คุยกับตาลุงเวกาพัง ว่าเขาได้เตรียมของทุกอย่างตามที่แกบอกเรียบร้อยแล้วตาลุงเวกาพังก็บอกว่าแกจะไปที่ด้านหลังเกาะเลยบอกให้ทุกคนไปเจอกันที่นั่น จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ชั้นล่างที่ฟาบริโอเฟสนะครับซึ่งพวกทหารที่พยายามจะลุกคืบมาที่ใจกลางเมืองก็ไม่สามารถไปต่อได้ เนื่องจากบอนนี่ตกลงมาแถวๆนั้นทำให้พวกทหารถูกบอนนี่เล่นงานโดยการควบคุมอายุขัย ให้กลายเป็นเด็กบ้าง ให้กลายเป็นคนแก่บ้าง จากนั้นพวกทหารก็เจอร่างของเซนโตมารุที่นอนไหม้เป็นตอตะโกอยู่ที่พื้นนะครับ ซึ่งในตอนที่บอนนี่ลอยไปอัดกับบาเรียแล้วก็ตกลงมาก็ได้เซนโตมารุนี่แหละครับมารับเอาไว้ จากนั้นเซนโตมารุก็บอกให้บอนนี่รีบหนีไป เพราะพวกทหารเรือกำลังมาที่นี่แล้ว ซึ่งทางด้านบอนนี่ที่กำลังซ่อนตัวอยู่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับ หรือเธอควรจะซ่อนตัวแบบนี้จนกว่าทุกอย่างจะจบลง จากนั้นก็ตัดภาพมาที่โซนวิจัยนะครับซึ่งหลังจากที่ลูฟี่ขว้างคิสรุออกไป เขาก็เห็นว่าโซโลนั้นกำลังสู้อยู่กับรุจิได้อย่างสูสีเลยชมโซโลว่าทำได้ไม่เลวเลย ซึ่งลูฟี่ก็ถามโซโลนะครับว่าให้เขาช่วยไหม แต่โซโลก็บอกว่าไม่ต้องเขาสนใจแต่คิสรุก็พอแล้วพอกับอีกแค่พลังแค่นี้นะเขาคิดว่าไม่จำเป็นต้องให้กัปตันของพวกเขามาสู้หรอก ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นรุจิก็หัวเราะออกมา และบอกว่าอาจจะจริงอย่างที่ว่าก็ได้ แสดงว่าอันดับ2ของสี่จักรพรรดิคู่ควรแก่การฆ่าสินะ ส่วนทางด้านคิสรุที่ถูกเหวี่ยงออกมาจากเกาะก็ลอยมาสักไกลเลยนะครับ แต่ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปมีหวังได้ตกทะเลแน่ คิสรุได้ตัดสินใจใช้ท่ายาซานากิโนะมากาธามะแยกร่างของเขาออกเป็นลำแสงแล้วก็กลับไป และลำแสงพวกนั้นก็ได้กลายเป็นร่างคนของคิสรุเข้าโจมตีลูฟี่ ลูฟี่เห็นแบบนั้นก็ตกใจจนตาถลนออกมาตามสไตล์ของเกียร์5นะครับ แล้วคิสรุก็ได้ใช้ท่าอามาโนะมุราคุมะซึ่งเป็นการสร้างดาบแสงขึ้นมาเพื่อโจมตีลูฟี่ แต่แล้วลูฟี่ก็หลบได้แบบฉิวเฉียดนะครับก่อนที่เขาจะใช้เส้ขาวยางยืดโจมตีสวนกลับไป แต่ตัวที่ถูกลูฟี่โจมตีนั่นก็เป็นเพียงร่างโคลนเท่านั้นนะครับซึ่งเขาก็ไม่รู้เลยว่าตัวไหนตัวจริงกันแน่จากนั้นลูฟี่ก็คิดออกนะครับว่าต้องทำยังไงและใช้ลูกเตะยางยืดดอนสแตมป์โจมตีคิซารุได้ทั้งหมดในทีเดียวแต่กลายเป็นว่าตัวที่โจมตีไปทั้งหมดนั้นก็ยังไม่ใช่ตัวจริงนะครับเพราะตัวจริงตอนนี้ได้ลงไปที่ห้องควบคุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่คิซารุก็สังเกตเห็นนะครับว่าตาลุงเวกาพังไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วจะเหลือก็แต่อูซบนามิและก็บรูคเท่านั้นจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ตาลุงเวกาพังกับแอตลาสได้ขี่เวกาแทงเพื่อจะไปช่วยบอนนี่โดยมีซันจิที่กระโดดเกาะมาด้วยซึ่งตาลุงเวกาพังก็สัญญาว่าจะไปช่วยบอนนี่ให้ได้เพราะแกทนเห็นเด็กอย่างบอนนี่ถูกฆ่าไม่ได้หรอกซึ่งพอลูฟี่เห็นลุงแกออกมาก็ตกใจนะครับและบอกว่าออกมาข้างนอกทำไมเดี๋ยวก็โดนฆ่าหรอกส่วนทางด้านคิสรุที่เห็นตาลุงเวกาพังก็โจมตีใส่ทันทีเพื่อจะสังหารลุงแกให้ได้นะครับแต่แล้วลูฟี่ก็รับการโจมตีเอาไว้ได้ทำให้ตัวของลูฟี่นั้นโดนลำแสงของคิสรุเข้าไปเต็มๆจนร้อนไปทั้งตัวส่วนทางด้านแฟรงกี้ที่เห็นตาลุงเวกาพังผ่านมาก็กระโดดเกาะไปด้วยอีกคนเพื่อจะไปช่วยบอนนี่ซึ่งแฟรงกี้ก็ได้ตะโกนบอกให้ลิลิธขับหุ่นแฟรงกี้โชกุนแบกเรือซันนี่ไปด้านหลังเกาะให้ทีลิลิธก็บอกว่ารับทราบจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ท่าเรือของเกาะนะครับซึ่งพลทหารเรือก็ได้มีการรายงานว่าดรเวกาพังได้ลงมาจากโซนวิจัยชั้นบนแล้วส่วนทางด้านเอดิสันที่อยู่คอยควบคุมทุกอย่างที่ห้องควบคุมก็ได้ทำการปลดล็อกฟอนเทียโดมเพื่อให้พวกตาลุงเวกาพังออกมาจากนั้นก็ทำการปิดกั้นอีกครั้งแต่เมื่อพวกเขามาถึงข้างล่างนะครับแอตลาสก็ได้ออกคำสั่งกับพวกแปซิฟิต้าว่ามีการเปลี่ยนแปลงคำสั่งจากเวกาพังโดยคำสั่งที่ว่านั่นก็คือให้เปลี่ยนมาเป็นกวาดล้างพวกทหารเรือทุกคนบนเกาะให้หมดซะซึ่งเราก็จะได้เห็นนะครับว่าตาลุงเซตเทิลนั้นคอยจับตาดูสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาและในหาในวันพีชตอนที่ 1127 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับซึ่งถ้าใครชอบอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ติดตามเอาไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราผมสมิธคุตราไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ